แห่เช็คอินตามรอยกาโตะนักท่องเที่ยวแน่นสันเขื่อนกระทูนวันหยุด หลังจากเกิดเหตุข่าวฉาวอดีตพระกาโตะพาสีกามาที่สันเขื่อนกระทูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนมีเพศสัมพันธ์ลึกซึ้งภายในรถทำให้อดีตพระกาโตะต้องสึกออกมาส่วนสันเขื่อนกระทูนติดอันดับของการ search Google ที่มีนักท่องเที่ยวค้นหามากที่สุดในรอบ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเพื่อที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่เขื่อนกระทูนแห่งนี้ผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าวันนี้พบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาที่เขื่อนกระทูนหรืออ่างเก็บน้ำคลองกระทูนตำบลกระทูนอำเภอพิปูนอย่างคึกคักโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะมากับครอบครัวและลงไปถ่ายรูปบริเวณสันเขื่อนรอบอ่างเก็บน้ำทำให้เหล่าบรรดาร้านอาหารรีสอร์ทที่อยู่บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนต่างมียอดขายที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานักท่องเที่ยวได้เพิ่มจำนวนเป็นเท่าตัวร้านอาหารขายดีรีสอร์ทห้องพักเต็มซึ่งผู้ประกอบการต่างรู้สึกดีใจที่เขื่อนกระทูนได้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวโดยเขื่อนกระทูนได้ชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้เจ้าของร้านอาหารที่ตั้งอยู่บริเวณเขื่อนบอกว่าช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากขายของดีรู้สึกดีใจที่คนรู้จักเขื่อนกระทูนมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับเขื่อนกระทูนหรือโครงการอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมชลประทานสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภูเขาพังทลายลงมาทับบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลังจากนั้นได้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับน้ำฝนในช่วงฤดูฝนและเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งโดยผู้ที่ไปเที่ยวเขื่อนกระทูนในวันนี้หลายคนต่างเช็คอินเขื่อนกระทูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชลงในโซเชียลกันอย่างคึกคักพร้อมกับมีการระบุข้อความเช่นเดียวกันว่ามาเที่ยวเพื่อไม่ให้ตกกระแสเป็นต้น